อุ้ยไฟแตกเลยพี่น้อง เฮาสิมาหุงข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สูตรโบราณโบราณแหละพี่น้องเอ้ยหุงด้วยไฟ หุงด้วยเตาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าซื้อมาโลนึงเด้อพี่น้องเด้อส่วนหลายก็บ่ได้กินข้าวเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮือนมีแต่กินข้าวเหนียว มาเฮ็ดผัดกะเพราสู่ลูกสู่หลานกินสู่พ่อสู่ กินเด้อพี่น้องเด้อ หุงเบิดแล้วบ่วะ น่าจะพอแล้วพี่ พอบ่วะ ล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หม้อหุงข้าวจักอยู่ไสก็น่าก็สิเอาง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ หุงใส่ ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน หุงใส่หม้อแล้วพี่น้องหม้อแกง เติมน้ำกินก่อนพี่น้องเด้อ บัดนี้เราก็มาเติมน้ำสะอาดสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มาหุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรกไฟต้องแรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ หุงข้าวด้วยหม้อแกงเด้อพี่น้องเด้อหุงข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมอัดให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ ไฟแรงๆแล้วมันฟดแล้วก็ถอยไฟลงพี่น้องเอ้ย ให้ไฟ อ่อนๆเนาะบัด กบเอางัดได้กับน้องชายก็บ่ได้มันมัน ประมาณเจ็ดโตเด้อพี่น้องเด้องัดเอาในเฮือน ก็เลยสิมาผัดกะเพรากบ
นั่นน่ะ
กินข้าวเจ้านั่นพี่น้องเนาะ
หุงข้าว
เออ
อันนี้หม้อเตาไฟฟ้าเนี่ย
เออหุงไปนี่ละ หุงแล้วล่ะ ควันไฟเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไฟไม่เหมาะหน่อยหนึ่งแล้ว นี่ก็คิดไฟออกแล้วพี่น้อง ไฟไฟอ่อนเนาะ ไฟอ่อนเลยพี่น้องเด้อ ເຮົາໄດ້ກິ່ນຂິວຄວັນໄຟໜຶ່งแล้ว เฮ็ดไฟอ่อนๆ เรามาเบิ่งหน้าตามันเด้อพี่น้อง อืม ไฟอ่อนมันก็สุกไปในโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปเลย ไปเลย บัดนี้เราก็สิมา น่ะเด้อพี่น้อง มาหลังจากเอาคั่วแล้วเราก็สิมาสับเด้อพี่น้องเด้อ สับละเอียดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮ็ดละเอียดมันสิแซ่บกว่าเป็นตอนนะพี่น้อง กบมันอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อกบปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ สับละเอียดเลย เด้อพี่น้องเด้อ พริกกระเทียม นี่ เขากินได้บ่เห็ดเผ็ดได้พอ
เพชรกินแล้วนะ
กินได้บ่อ้วน
กินได้
ฮะ
อุ่นอะไรอ้วนมึงไปปิ้งนะผมพยายามปิ้งรถผมมึง ปิ้งนอกมึงนะ
แรกแล้วก็ใส่พริก แดงสดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อนเราหายดี
ไม่ใช่ตัวมันเอาไปแค่นี้แค่
บัดนี้ก็มาผัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำมัน สับรถใหญ่ เห็นแต่สิบล้อแล้วเนาะ ใส่กระเทียมเลยพี่น้องเด้อ
ใช่ ถึงรู้ว่าไปพักมันไปเฮ็ดกำแพงแล้วเป็นกำแพง
เดี๋ยวหอมๆเลยพี่น้องเด้อ
เขาไป ไปสอบมานำแล้วเขาส่งมาสามลูก ติ๊กติ๊ก เขาไปย่าม
ใส่กบซับลงไปเลยพี่น้อง
น้องแอนเราไปถ่ายเขามาแต่ไทยเป็นถ่ายแล้วไปถ่าย โทรศัพท์ที่เราไปถ่าย แต่ว่าเราก็บอกให้จับหาตำรวจธรรมดาประชาชนให้มาแต่ไทยแต่ภาพก็ถ่าย ไปจับ หาถ่าย ทุกประชาชนเขาในการ
เด่นตักน้ำมันน่าจองเด่น
ถ่ายไปในบางเที่ เทเทถ่ายมันกำลังมาถ่ายเขายัง ถ่าย ไปทางเขามาถ่ายได้ เฟซกมอนะ
ใส่น้ำเลยพี่น้องเด้อ
เขาไม่ถ่าย เห็นบ่ต้องเอาไปเทหา
อ่า
พลังลงเลยประมาณแบบถ่ายอะไรเดี๋ยวทางที่กระทะ ออกมาชิดผมเขาบอก
กบเริ่มสุกเด้อพี่น้องเด้อ เด่นตั้งน้ำเองเนี่ยเด่น เติมน้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อ ให้กบสุกๆเทเลยไปเลย บัดนี้เรามาปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ อันนั้นพี่น้องเด้อคะนอเด้อพี่น้องเนาะ ใส่รสคะนอเนาะ รสดี ใส่เบิดเลยพี่น้อง ซอสหอยนางรมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ผัดเลยพี่น้องเด้อ
ว่าเราไปซื้อเสื้อจะนอนกันเลย มันอาบน้ำหรือเปล่า
ใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เว้าผู้ว่าบ่ต้องว่าคิดยังเฮ็ดเป็นแบบนี้ บ่คิดอย่าง เขาว่าเฮ็ดแบบวิชาการ คิดแบบวิชา
เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ ก็ยังให้ตามหลักการตามความเป็นจริง เขาต้องเอาหลักการมาเป็นตัวตวง เอาความการมาตวง นี่คือว่าหมู่
อืมของดีมีหน่อยพี่น้อง มาตักเข่าเด้อพี่น้องเด้อ
พยายามมาตัวนี้มัน
ก็ตอนนี้เรากบเจ็ดโตน อืม
คือเป็นตอนไหนใช่ไหม
อืมไม่ไม่ก้นนิดหนึ่งพี่น้อง บ่แบบนี้ละ ตอนใหญ่มันยำยาก เด่นมาเด่น
เอาเอาพอแล้ว
เบิดได้บ่ได้จงให้ไผได้นี่
กินปีไก่มามัดตี
มากินอีก
ตับมันจีบหัว
โอเคพี่น้อง อืมแซ่บขนาดเลยนี่นี่ไหมก้นหน่อยหนึ่ง อืม ครับ คนหากบผิวเขาแห้งพี่เป็นได้ภาพ
อืมแซ่บเลย
แซ่บบ่
เลยครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
กินหลายๆแห้งจ่อยนะพี่น้องเอ้ย น้ำพริกกระเทียมเลยพี่น้องเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อืม น่ากินบ่พี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆกัน โอ้ยมีแห้งเลยพอเขาเปิดพัดลม มาไหมเลย เอากินกับอีสัง อืม สุดยอดพี่น้อง บอกเลยแซ่บยัง อืม พริกกระเทียมนี่ครับ แต่เซที่บริทอดไข่ดาวมากินเนาะ อืม อืมนี่แล้ว บายบายพี่น้องพอๆกันคลิปหน้า อืม เป็นได้เพาะ สุดยอดอยู่ปะ
เอาแล้วอาทิตย์เขาเจ้า
เข้ากันอยู่เนาะไข่ข้าวเหนียวคนละอย่างเลยเด้อพี่น้อง
แนวนะเขาเนี่ย นอนพี่อ่ะเออเขาเขาเนี่ย
ไปก่อนพี่น้อง
เขาเจ้าเขาเลือกเขาเรื่องอย่างนั้น